ขอให้เจอกูก่อนเถอะอย่าเจอปั้นเลยไอ้เหี้ย ถ้าเจอปั้นมันขาดวิศวกร
จริง อุ้ยเครื่องนี้
เออ
โอ้ยเกิดสี่คนเลยเฮียเฮียนะเนี่ยบอกให้เกิดสี่คนเนี่ย
เหี้ยเราคุมเครื่องแน่นอน
ปั้นแอบมุมแมปก่อนเลยก็ได้มุมแมป
เดี๋ยวพี่จะเข้าไป
แยกแยกเลย
ตรงกลางๆนะโอเคนะครับ
เปิดกล่องนะเปิดกล่องนะ
โอ้
อย่าวิ่งลายเดียวกันนะ
position โคตรจันไร แล้วกูจะแยกไปก็ไม่ได้ด้วยนะ พี่ดูให้นะพี่ดูให้
ว่าไงอยู่มุมแบบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวหน้าขาวๆหน้าขาว
ตัวอะไรตัวอะไร
โอเคเหรอ
ๆอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กเขาอยู่บ้านเล็กเขาอยู่มุมบ้านเล็ก อยู่ทางบ้านเล็ก
พี่ออกมาแล้วพี่ออกมา
เจอกุญแจม่วงกุญแจม่วงกุญแจม่วง
สวยสวยครับสวยครับ
โอเคจ้า
สวยสวย
สวยสวย
สวยค่ะสวย
อันนี้เขาอยู่ไหนล่ะพี่ เห็นล่าสุดอ่ะ
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่เข้ากลางบ้านกลาง map นะซ่อมบ้านใหญ่
ครับ
พี่ซ่อมบ้านใหญ่นะ
เขาตัวอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้โอ๊กเงียบๆอย่างนี้น่าจะ Ghostface มีความเป็นไปได้สูง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงกระต่ายได้ยินเสียงกระต่ายกระต่ายกระต่าย
กระต่ายนะโอเค
โอเคกระต่าย
ว่าแล้วกระต่าย
กระต่ายชน
กระต่ายกระต่าย
ชนกระต่าย
กระต่ายชนกระต่าย
เจอ
ใช่ใช่กระต่ายกระต่าย
ระวังนะ
เจอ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 มีโดนเจอ
แขวนแดงนะ ตรงไหนตรงไหนมีนตรงไหน
บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเคได้เล่นกันไป
บ้านเล็กบ้านเล็ก
โอเคเฮ้ยเดี๋ยว
จะมาปั่นด้วย
โอ้ขวานแดง
ขวานแดง
โอ๊กมารีบเอาเครื่องนี้ให้เสร็จ
เฮ้ย
คอยช่วยนะคอยช่วยคอยช่วย
ปั้นปั้นชี้นิ้วด้วยชี้นิ้วด้วยระวังอีกาขึ้น
เข้ามา ทางไหนเข้ามาทางไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับเขาไปเก็บขวานบ้านเล็กเขาไปเก็บขวานไปเก็บขวานบ้านเล็ก
โอเคโอ้สบายทางไงเครื่องนี้เสร็จ
อืมสบายเครื่องนี้เสร็จแน่เดี๋ยวผมช่วยเองผมมีบอลไทม์
ได้แล้วพี่
ปั้นปั้นคลิกคลิกชี้นิ้วเผื่อไว้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาไปทางปั้นวะ
จริงอ่ะเดี๋ยวไปคิวเหรอเฮ้ยเจอปั้นเจอปั้นโอ้ไปช่วยเลยโอ้ไปช่วยเลยโอ้ไปช่วยเลย
ใช่ใช่เขาเจอปั้นเขาเจอปั้น
ไอ้ช่วยช่วย
โอ้ช่วยเลยโอ้ช่วยเลยพี่ซ่อมเอง
เย่เร็ว
เขากลับมาแล้วเนี่ย
เขาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งย่อไว้ก่อน
ซ่อมเลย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 
พี่ซ่อมไม่เสร็จก่อน โอ้เขา
เขาเฝ้าแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ
พี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลยเดี๋ยวช่วยเองปั่นเลยปั่นเลย
มึงทำได้นะโอ๊กใช่ไหม
เออผมรู้จังหวะ
ปั้นถ้าเต็มแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาเจอผมแล้วเขาเจอผมแล้วนะ
โอ้ย
ให้ผมเทรดไหม
เทไปเลยเทไปเลยเทไปเลยมือ
ไม่ผม safe zone อยู่
พี่ต้องช่วยใช่ไหม
ช่วยช่วยช่วย
อืมช่วยเลยช่วยเลย
ไม่ได้
แล้วกลับ
ดึงหนูกันก็ได้ดึง
เขากลับมาเขากลับมาเขากลับมา
มาโอ๊ก Borrowed Time
โอ๊กดึงโอ๊กดึงโอ๊กดึงเขาเห็นพี่เขาเห็นพี่โอ๊กดึง
เอาเร็วเร็วเร็วเลย เฮ้ยไม่ทันเหรอเนี่ย
ไม่ได้ไหวเฮีย
ไป
พี่ต้องมีใครมาช่วยคนหนึ่งเอ้ยค่อยช่ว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 ยปั่นก่อน
ปั่นปั่นปั่นดีกว่าปั่นปั่นปั่น
เขาเก็บขวาน
คือทิ้งเลยทิ้งเลยปั่น
เก็บขวานเก็บ
เว้ย พี่
โอเคโอเคโอเคช่วยช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยแล้วค่อยช่วยผมพี่ช่วยแล้วค่อยช่วยผม
ขวานเก็บขวาน
ปั่นมุมแมปปั่นมุมแมป เฮ้ยเจอตรงเล่นไฟ
โอ้ยสวยดิ
สวยสวยสวยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนะ
สวยดิ
เออ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเขาเอาพี่เขาเอาพี่
วิ่งไปเลย เอาพี่
เขาอุ้มผมเขาอุ้มผมเขาอุ้มผมฉีกไปฉีกไป
โอเคทุกคนทิ้งจากตรงนี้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 
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลยปล่อยเฟสสองได้ปล่อยเฟสสองได้ปล่อยเฟสสองได้
ซ่อมเลยทุกคนซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ปล่อยเฟส2นะทุกคนจำฟังไว้นะปล่อยเฟส2นะไม่ต้องช่วยนะ
โอเคค่ะ
พี่ปื้มพี่ปื้มเข
ถ้าเ
ก็น่าจะมาหาหนูอ่ะ
าเจอพี่ปื้มเขากำลังไปหาเขากำลังไปหาเขาอยู่บ้านเล็กตอนนี้เขาอยู่บ้านเล็ก
ขาจะมาหาพี่ใช่ไหม
เขาเกิดที่เขาไปตรงที่เราเกิดกันอ่ะพี่เขาไปตรงที่เรา
บ้านใหญ่ครับ
มามิน
เกิดกัน
มาซ่อมก่อนซ่อมก่อนก็ได้ซ่อมก่อนก็ได้เขาขวานแดง
เขาเก็บขวานเขาเก็บขวานเก็บขวาน
มีนปั่นตรงแมทเทพหลังบ้านใหญ่ครับ
โอเคซ่อมก่อนเลยซ่อมก่อนเลยซ่อมก่อนเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
ปัดไปเลยปัดไปเลยเดี๋ยวดูให้ปัดไปเลยปัดไปเลยเดี๋ยวดูให้
ได้
ให้เหลือ
เขาเฝ้าถ้าเขาเฝ้าเขาเฝ้าปั่นเขาเฝ้าปั่น
2เครื่อง Position
เออ
สวยสวย
ตรงนี้ไม่ดีนะมีนไอ้ปั้นต้องเก็บ sprint แล้ววิ่งหนีนะครับ
ได้ได้
ไปทางขวา
ตอนนี้เขา กำลังไปเขาชี้ขวาไปทางพี่สองคนอ่ะ
ได้ไม่น่าจะโดนหรอกถ้าเขาวิ่งมา
ไม่ เขากำลังวิ่งเขากลับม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 าเขาน่าจะเอาผมตาย
โอเคเขาต้องวิ่งมาถึงจะทันโอเคได้
เขาน่าจะเอาผมตาย
ช่วยได้แต่พี่ฮิวเดี๋ยวพี่นี่ซ่อมเสร็จแล้วพี่จะฮิวปั้นนะ
เขากำลังไปเขากำลังไปกำลังไปกำลังไป
ลงไปอ่ะมีช่วยได้ป่ะ
ไม่กลับมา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 
โอเคได้สวยสวยสวยเสร็จถ้างั้นเสร็จ
ตอนนี้อยู่บ้านอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เรา
ปาไปปาไประวังปาไป
บิน
อ๋อไม่ต้องฮิวหรอก
ไม่กลับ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 
ฮะไม่ต้องฮิวเหรอ ฮิวดีกว่านะ
เอาฮิวก็ได้
เดี๋ยวมีเสียงปั้นจะได้เนียนๆไง
เขากำลังไปทางพี่มีนนะระวังหน่อยพี่มีน
โอ๊กพี่
อยู่แม่เทพอะอยู่แม่เทพ
โอ๊ก กด spacebar ดีนะถ้าพี่จะไปช่วย
โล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 เขากลับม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 า
อุ้ยเหี้ยฮิวระเบิดฮิวระเบิด
คิวระแบก
ฮิวระเบิด
<laughs>
ยังไงขำๆไง
มีนเสร็จมีนเสร็จมีนเสร็จ
เขากลับมากลับมากลับมาเขากำลังไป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 
เอาโอ๊กตายเหรอ กระบู
กลับไปอยู่บ้านใหญ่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 
ช่วยได้ไหมแค่นี้พูดแค่นี้มาช่วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เขาเฝ้าเขาเฝ้า
โอเคได้สวยถ้างั้นเหลือสองเครื่อง
สวยสวย
ปั่นเลยพี่ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเอาปั่นเลยปั่นเลยเขาเฝ้าผมพี่เขาเฝ้าผมแทนโทเทมด้วยนะถ้าเจออะ
ไม่เขาจะโซนเครื่องเขาจะโซนเครื่อง
อุ้ย
เขาจะโซนเครื่องพี่เข้าใจละ พี่จะหาเหลี่ยมซ่อมได้เอ้ยเนี่ยเครื่องนี้ซ่อมได้
แต่
มีเป็นตอนนี้แยกกันซ่อมนะครับ
พี่ไม่ปั่นอยู่พี่ไม่ปั่นอยู่พี่ไม่ปั่นอยู่
มินปั่นอยู่ข้างๆโอ๊กอะ
แยกกันซ่อมแยกกันซ่อม
อยู่กับพี่ปื้มอยู่กับพี่ปื้มอยู่กับพี่ปื้ม
ถ้าเทรดได้โอบีแทงหลังนะมีสปินอะถ้าเทรดได้ก็แล้วแต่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 จะคิดแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิด
พี่เทรดไม่ได้แล้วพี่แตกเลย พี่แตกเลย
เอาอกแตกแล้ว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 กลับไปทางพี่มีน
โอเค
มีนปั่นอยู่เปล่ามีนปั่นอยู่ไหม
กลับไปทางพี่มีน เขาเฝ้าอยู่เขาเฝ้าอยู่
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
พี่มีนพี่มีน
ตอนนี้เขาบวก
ระวังเจอนะ
5,000แล้วนะเพราะว่าโอ๊กสาม perk ตายนะ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เขาไปทางสองคนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทางสองคนเหรอ
ผมแจ้งไม่ได้แล้วนะผมแจ้งไม่ได้แล้วนะ
เขาไปทางบ้านใหญ่เลี้ยวไปทางบ้านใหญ่อะ
หรอมาเหรอ
ไปบ้านใหญ่ไป
มีนวิ่งมีนวิ่ง
ไม่ใช่วีนปั้น
เออปั้นวิ่งปั้นวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอ้โห
มินกำลัง
ไม่เป็นไรพี่โอมีคะแนนพี่โอมีคะแนน
เอ้ย
เขาอุ้มใช่ไหมปะ
เฮ้ยซ่อมเลยซ่อมเลยต่อซ่อมต่อเลยซ่อมต่อเลย
มีน
ซ้ำต่อเลย
ออก
ซ่อมต่อเลย
ซ้ำต่อเลย
ไปเลยออกไปเลย
มีน
อยู่ครับซ่อมอยู่ซ่อม
ใกล้
ซ้ำ
อยู่ซ่อมอยู่
เสร็จแล้วใช่ไหม
อยู่ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ประมาณ50ตอนนี้ 50 50 50 50
50ครับ 50 50
พี่70ว่ะพี่80ว่ะเขาไปแขวนไก่อันเนี้ย
ใช่แขวนไกลแขวนไกล
เครื่องพี่เสร็จว่ะ
ตอนนี้มีสิทธิ์ออกคนเดียวออกคนเดียว
โอเคโอเค เขาไปหาพี่ปื้ม
ไอบิว
เขาไปหาพี่ปื้มพี่ปื้มเขาไปหาพี่ปื้ม
เขาไปหาพี่ปื้ม
ไม่เสร็จพี่ต้องลุก พี่ต้องฉีก
ไม่ไม่ซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อได้นะ
ซ้ำต่อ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 
มายังมายัง
ซ้ำต่อเขาโซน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 
ยังยังยังทันทันทัน
เราสามารถวิ่งหาท่อได้ถ้าเราซ่อมเสร็จ
พี่ระวังนะระวัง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 
ของมีน70แล้วของมีน70แล้ว
โอเคโอเค
วนรอบเล็กได้ปะวนรอบเล็กวนรอบเลย
พี่วิ่งหาท่อเลยเดี๋ยวมีนซ่อมเครื่องนี้เสร็จ ถ้าเครื่องพี่เสร็จอะ
ต้องมีคนช่วยไปคนหนึ่งอะตอนเนี้ยคือตอนนี้อยู่กับพี่ปื้ม
เครื่องพี่ปื้ม
พี่ตันหน้าได้
สวยสวย
อยู่
พี่ตันหน้าได้พี่ตันหน้าได้
สวย ลากออกไปพี่ลากออกไปลากออกไป
อืม เขากลับไปชัวร์เลย
เฮ้ยเสร็จเปล่าเฮ้ยเสร็จเลยปะ
เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยเขากลับไปเขากลับไปเฮ้ยเขาไล่เขาไล่ละ เออมีนไปช่วยปั้นได้นะได้ไหม
วิ่งไปครับ
แล้วไปช่วยแล้วไปนี่ซ่อมเครื่องที่พี่ไอ้นี่ไว้ เขากลับไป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 
กลับไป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 พี่ตั้งเครื่องใหม่หาเครื่องแล้วตั้งเครื่องใหม่
เขาเจอมีไหมอ๋อเขาไม่เจอมาช่วยได้นะมาช่วยได้
ไม่เจอแล้ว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 
ไม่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 
ไม่เขาเฝ้าตั้งเครื่องใหม่
ตั้งเครื่องใหม่หาเครื่องตั้งเครื่องใหม่
ต้องให้ปั้นกดยื้อไว้ให้
ไม่พี่ปั๊บไม่ทักโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีนซ่อมหลังบ้านเล็กอะตรงที่เราเกิดอะ
เออตรงเกิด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  อย่าทางช่วยพี่อย่าหาทางเลยเขาเฝ้าอย่างนั้นเนี่ย ไปปัดด้วยกันเลย
พี่เจอถุมพี่ทุยพี่เจอหลุม
เจอหลุม
ไหนตรงไหนตรงไหน
ฮะ
ตรงกลาง map
ตรงไหน
ดูแล้วเดี๋ยวแข่งเสร็จ
เลยตรงกลาง map เลยมาปั้นมาเอ้ยไอ้นี่มีนมามีนมามีนมา
ตรงแมป
ไม่เอาเครื่องก่อนพี่เอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อน 2,500 นะ 2,500นะ2,500นะ
เอาเลยเหรอ เอาอีกเครื่องนึงอะ
มันไม่เสร็จไงไอ้โอ๊กมันนาน มันไม่ทันมันไม่ทันไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว
แต่มัน
เลยก็ได้
ไปเลยไปเลยรอดมันได้5,000เว้ย
ไป
เออโอเคโอเคโอเค
ได้7,000ด้วยตรงกลางตรงไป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 
ตรงไหนตรงไหนครับตรงไหนครับตรงไหนครับ
เนี่ย
ตายเออ
ขายออกเลยขายออกเลยเร็ว เออสวย
แคบ
เอ๊ะสวยสวย
สวย
ไปชั่วหน่อยเจอ
มัน เครื่อง
กุญแจ
ซ่อมกันกี่เครื่องอะครับ
ไม่ทัน
อืม
เหลือเครื่อง
ซ่อมไปสี่เหลือเครื่องนึง
เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว อุ้ย
เดียว
เขา
อุ้ยอุ้ย
แต้ม
แต้ม10,000 เอง
เขาแต้ม 10,000 แต้มพี่ 19,000ไอ้น้อง
ชิว
สวยสวย
เออ
แต้มอีบิวเยอะมากอะแต้มอีบิวเยอะมากบอกเลย
แต้มมึง แต้มมึง เต่าแต้ม4,000
โอเคคลิปแคปละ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 
จีครับเขาบวกต้องบวกเขา5,000กับบวกเขา7,500นะรวมเครื่องด้วย
ใช่ใช่